สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอุ้มจะมาแนะนำเป็นวิธีการใช้งานของการนำโค้ดจาก YouTube มาไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะเชื่อว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยอยากจะนำวิดีโอที่เป็นการนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ท่านมีมาใส่เอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์เพื่อความสวยงามและดึงดูดความสนใจลูกค้ามากขึ้นนะคะโดยขั้นแรกเลยก็คือเราจะเข้าไปที่ R-Web นะคะ จากนั้นเดี๋ยวอุ้มจะสร้างเป็นเมนูนะคะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเมนู จะเป็นการใส่รายละเอียดนะคะเข้าไปที่เมนูประเภทบทความ เราก็ไปคลิกที่เพิ่มเมนูนะคะ แล้วมาเลือกที่เมนูประเภทบทความค่ะจากนั้นก็ตั้งชื่อเมนูได้เลยแล้วแต่ธุรกิจของท่านเองนะคะ กดบันทึกไป ในเมนูประเภทบทความนะคะเราจะได้พื้นที่เนื้อหาหลักตรงนี้มานะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นบล็อกสำเร็จรูปที่มีการใส่รูปภาพหรือวิดีโอได้นะคะทั้งหมดเจ็ดภาพหรือเจ็ดวิดีโอ ตรงนี้จะเป็นบล็อกสำเร็จรูปนะคะ เราสามารถนำ ยู อาร์ แอล ของ YouTube มาใส่ในแต่ละช่องตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ นำ ยู อาร์ แอล มาเนี่ยเราก็ต้องไปที่เว็บไซต์ของ YouTube ก่อนนะคะ อุ้มก็จะคลิกไปที่อีกแท็บนึงเข้ามาที่หน้า YouTube เลยแล้วเราก็ ค้นหาค่ะ จะเป็น วิดีโอที่แต่ละท่านอัปโหลดลงไปแล้วนะคะ อ่ะนี่ทำเป็นตัวอย่างเนาะก็คลิกเข้ามานะคะที่วิดีโอตัวนั้น จากนั้นให้เราไป copy ยู อาร์ แอล ด้านบนค่ะ คลุมนะคะคลิกขวา copy หรือ Ctrl C ก็ได้ แล้วกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ ไปที่พื้นที่เนื้อหาหลักที่เป็นกรอบรูปภาพนะคะนำเมาส์ไปแตะที่ฟันเฟืองจากนั้นมาเลือกที่เพิ่ม slash แก้ไขรูปภาพ ตรงนี้ระบบจะมีให้เราเลือกสองแบบก็คือเราจะอัปโหลดเป็นภาพหรือว่าจะใส่เป็นวิดีโอ YouTube อ่ะผมก็จะเลือกด้านล่างนะคะ จากนั้นค่ะเราก็วาง ยู อาร์ แอล ที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้ได้เลย จะคลิกขวาแล้ววางหรือว่า Ctrl V ก็ได้ นะคะแล้วคลิกที่ดึงข้อมูลค่ะ ระบบจะแสดงภาพตัวอย่างของตัววิดีโอที่เรา copy ยู อาร์ แอล มานะคะ เราก็แค่คลิกเลือกใช้ได้เลย เพียงแค่นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วเราอยากจะใส่วิดีโอด้านล่างอีกหกวิดีโอก็ทำได้วิธีการเดียวกันนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าตรงพื้นที่ที่เป็นบล็อกสำเร็จรูปตรงนี้จะไม่สามารถกำหนดขนาดได้นะคะก็จะเป็นขนาดตามที่ระบบกำหนดมาให้ ถ้าเราอยากจะทำให้มีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะคะอุ้มจะแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือเป็นตำแหน่งของการเพิ่มเข้าไปที่การแก้ไขด้วย Text Editor นั่นเองนะคะก็จะพามาดูที่ทางด้านขวามือค่ะ ให้เรานำเมาส์ไปแตะที่ฟันเฟืองนะคะแล้วคลิกที่แก้ไขด้วย Text Editor อย่างที่แต่ละท่านถ้าได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เราจะมีการแนะนำการใช้งานของเมนูประเภทบทความก็จะเป็นพื้นที่เนื้อหาหลักแล้วก็ตรงแก้ไขด้วย Text Editor เนี่ยก็จะใส่ได้ทั้งข้อความรูปภาพรวมถึงวิดีโอนะคะ แล้วก็ผูกลิงก์ได้ แต่ตรงส่วนนี้เดี๋ยวอุ้มจะแนะนำเป็นการใส่วิดีโอลบข้อความออกนะคะ จากนั้นค่ะไปที่เมนู insert slash edit video ค่ะ ตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เป็นโค้ดแล้วนะคะ จะไม่สามารถใส่เป็น ยู อาร์ แอล ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพาไปดูวิธีการนะคะในการนำโค้ดมาใส่เอาไว้ที่เมนู insert slash edit video นะคะ โดยเราจะเลือกเป็นแท็บที่ชื่อว่า embed ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะต้องนำโค้ดมาใส่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับไปที่วิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ YouTube จากนั้นค่ะให้เราไปคลิกที่คำว่าแชร์แล้วมาเลือกที่คำว่าฝัง ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น embed นะคะ จากนั้นระบบจะมีโค้ดค่ะที่ขึ้นต้นด้วย iframe ตรงนี้ค่ะ เราสามารถคัดลอกโค้ดตัวนี้ไปได้เลย แค่นี้เองนะคะ แล้วกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ วางโค้ดลงไปที่ช่อง embed คลิกขวาแล้ววางได้เลยนะคะ จากนั้นคลิกโอเคเราก็จะได้วิดีโอขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะจัดตำแหน่งให้เขาอยู่กึ่งกลางทำได้เหมือนกับตัวอักษรเลยนะคะ ก็ใช้เมาส์ลากคลุมที่วิดีโอ แล้วก็มาเลือกจัดตำแหน่ง เลือก Align Center แบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากเรามองว่าวิดีโอตัวเนี้ยมันอาจจะขนาดเล็กเกินไป เราอยากได้ใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถทำได้เช่นกันนะคะ จะใช้เป็นวิธีการในการลากตรงมุมนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆตรงนี้ก็ได้แต่พยายามให้ไปลากตรงมุมซ้ายหรือขวานะคะ ไม่ไม่แนะนำให้ยืดตรงกลาง เพราะว่ามันอาจจะทำให้วิดีโอของเรามันถูกบีบหรือยืด มันทำให้ไม่สวยแล้วก็ไม่ balance กัน แต่ถ้าท่านไหนไม่มั่นใจนะคะ อุ้มแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อคลุมที่วิดีโอแล้วให้เราไปเลือกที่ insert slash edit video เหมือนเดิมนะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นค่ะ ช่อง dimension ตรงนี้จะเป็นการกำหนดขนาดวิดีโอเป็นความกว้างความสูงนะคะ เรากำหนดแค่ช่องข้างหน้าช่องเดียวได้เลย เพราะระบบเนี่ยเขาจะมีการปรับให้เองอัตโนมัตินะคะะสมมตินะอุ้มอยากจะได้เป็นสักขนาดประมาณ เจ็ดร้อย พิกเซลนะคะ ก็พิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย จากนั้นคลิกพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งตรงไหนก็ได้นะคะ เนี่ยให้ลองสังเกตช่องด้านหลังเขาจะเปลี่ยนให้เลยอัตโนมัตินะคะ จากนั้นเราก็คลิกโอเคเนี่ยค่ะวิดีโอของเราก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะเมื่อได้วิดีโอตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ให้กดบันทึก ระบบจะแสดงผลเป็นหน้าตาของตัววิดีโอแบบนี้ นะคะ อันนี้คือ สอง วิธีที่เราสามารถทำได้นะคะ วิธีแรกคือนำ ยู อาร์ แอล มาวางตรงที่พื้นที่เนื้อหาหลักที่เป็นกรอบสำเร็จรูปตรงตรงด้านซ้ายมือนะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็เป็นการแก้ไขด้วย Text Editor โดยการนำโค้ดมาวางนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่ได้ไปใช้งานที่ตัวพื้นที่เนื้อหาหลักนะคะทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่ม section ค่ะ คลิกที่เพิ่ม section แล้วเราเลือกใช้เป็น section เอช ที เอ็ม แอล คลิกที่เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือก section เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้ก็จะเป็นการวางโค้ดเช่นกันนะคะ เราก็คลิกที่ตั้งค่า เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็วางโค้ดลงไปได้เลย จากนั้นกดบันทึกค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของ การใช้งานนะคะที่เป็น วิดีโอเช่นกันนะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้งาน ถ้าอยากจัดตำแหน่งให้กึ่งกลางก็ต้องไปใส่โค้ดเพิ่มเติมนิดนึงเป็น center นะคะ เพียงเท่านี้แต่ละท่านก็สามารถนำวิดีโอที่ท่านเองในการถ่ายทำเองแล้วไปอัปโหลดขึ้น YouTube ก่อนนะคะ แล้วไปนำ ยู อาร์ แอล หรือนำโค้ดจาก YouTube มาใช้งานนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปถ้ามีวิธีการในการใช้งานของตัว R-Web เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ